อะไรกัน ฉันยังไม่ได้ตอบตกลงเลยนะ เฮ้ย หลานฉันก็ไม่ใช่ ไม่มีความเกรงใจกันบ้างหรือไงเนี่ย
เออ คุณจุ๋มคะ สรุปคุณจุ๋มจะปล่อยกู้ให้พวกเราไหมคะ
นั่นสิครับ นอกจากคุณจุ๋มเราก็ไม่รู้จะไปให้ใครช่วยแล้วครับ ส่วนเงินที่เรากู้ไป ก็ใช่ว่าเราจะเอาไปใช้แบบไร้ประโยชน์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ พวกเรากำลังจะทำโปรเจกต์สร้างอาชีพให้กับคนที่ด้อยโอกาส เราก็แค่ขาดทุนทรัพย์ แค่นั้นเลยค่ะคุณจุ๋ม
พวกผมรู้นะครับ ว่าคุณจุ๋มเป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตา คุณจุ๋มคงปฏิเสธพวกเราไม่ลงหรอก ใช่ไหมครับ
อืม ก็ได้
จริงเหรอคะ
จริงสิ แต่เดี๋ยวฉันขอคุยรายละเอียดเรื่องการทำสัญญาอีกครั้งแล้วกันนะ
ได้เลยครับ ไม่มีปัญหาเลยครับ
ขอบคุณนะคะคุณจุ๋ม
ขอบคุณมากนะครับ
มิวนะมิวบอกให้ซื้อกล้วยมาไว้ให้หน่อย ดันลืมซะได้
พวกเราก็แสดงละครบทน่าสงสารเก่งเหมือนกันนะปีเตอร์
จริง แค่สร้างเรื่องนู้นเรื่องนี้ยายคุณจุ๋มก็ใจอ่อนช่วยเราทุกที
ทีนี้เราก็ไม่ต้องเครียด เพราะเราจะมีเงินใช้ไปตลอดทั้งปีเลยนะปีเตอร์
พวกเรานี่มันเก่งจริงๆเลย
กล้วยทอดจากกล้วยทอดกล้วยทอดอร่อยอร่อยเลยจ้า ชุดละ20 บาทเลยจ้าร้อนๆเลยนะจ้า กล้วยทอดจ้า กล้วยทอดจ้ากล้วยทอดร้อนๆเลยนะจ้าชุดละ20 บาทเลย
เอ๊ะ นั่นมันลูกหมูนี่
รับอะไรดีจ้า
ไงจ้าแม่ค้ากล้วยทอด ไม่เจอกันนานเลยนะ
เดี๋ยว เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
ฉันก็ต้องสบายดีอยู่แล้ว เพราะหลังจากที่ฉันสารภาพชอบดาวมหาลัยอย่างเธอ แล้วถูกปฏิเสธ มันก็ทำให้ฉันเห็นคุณค่าในตัวเองมากเลยแหละ
เดี๋ยวนั่นมันก็นานมาแล้วนะ ลืมมันไปเถอะ นายจะมาบังคับใครให้ชอบไม่ได้หรอก
ไม่ต้องมาสอนฉัน ดีแล้วแหละ ที่เธอไม่เลือกฉัน ไม่อย่างนั้น ฉันคงต้องมาช่วยเธอเข็นรถเข็น ขายกล้วยทอดไปจนตายแหละ
เสร็จแล้วเราไปหาอะไรกินกันปีเตอร์
ได้ดิ แล้วแกอยากกินอะไรอ่ะ
แล้วแต่แกเลย
เดี๋ยว ฉันว่ามันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ
แค่นี้มันยังน้อยไป
ฉันบอกแล้วไงว่าเรื่องมันผ่านมาตั้งนานแล้ว
แล้วไง
ใครทะเลาะอะไรกันตรงนั้นอะปีเตอร์
ก็ยายไม่ค้ากับ เฮ้ย ไอเดียว บีม นั่นมันไอเดียวนี่
จริงด้วย ไปทักทายเพื่อนกัน
ไป เฮ้ยเดียว โอ้โห ไม่ได้เจอกันตั้งนานจำพวกเราได้ไหม
บังเอิญจังเลยเนาะเดี่ยวที่เราได้เจอกัน
นั่นสิ แล้วพวกแกมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
อ๋อ พวกเรามาหาคุณจุ๋มเจ้าของบริษัท LKT เนี่ย
อ๋อ ป้าฉันเองแหละ
เฮ้ย จริงดิ นี่แกมีป้าไปถึงประธานบริษัทเลยเหรอ โห อิจฉาว่า
อยู่แล้วล่ะเพื่อน คนระดับฉันไม่ใช่เล่น ๆ จะบอกให้
จ้า แล้วนี่มีเรื่องอะไรกันเหรอ เสียงดังไปถึงตรงนู้นเลย
ก็ดูสิว่าฉันเจอใคร อ้าว เงยหน้าสิลูกหมู ทักทายเพื่อนๆหน่อย
ฮะ
ฮะ
ลูกหมูเหรอ
ที่เคยเป็นดาวมหาลัยอะนะ อ๋อ ใช่คนที่แกเคยชอบป้าเดี่ยว
เรียกว่าเคยหลงผิดดีกว่าปีเตอร์
ดีนะ ที่ตอนนั้นแกไม่ได้สานสัมพันธ์นะเดียว ไม่งั้นแกคงได้เป็นเถ้าแก่กล้วยทอดแน่เลยอ่ะ
นี่พวกเธอ ฉันขายกล้วยทอดแล้วมันทำไมเหรอ ฉันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครซะหน่อย
ไม่สร้างความเดือดร้อน แต่สร้างความน่าสมเพชให้พวกฉันนะสิ จากดาวร่วงสู่ดิน ผันตัวมาเป็นแม่ค้ากล้วยทอด ตลกอ่ะ สภาพเธอตอนนี้ดูไม่ได้เลยนะ
นี่ ฉันถามเธอจริงๆเถอะ ชีวิตมันตกต่ำถึงขนาดหาอาชีพดีๆทำไม่ได้เลยหรือไง
จริง เออ ฉันมีอาชีพดีๆมานำเสนอเธอนะลูกหมู หน้าตาดีๆอย่างเธอเนี่ย น่าจะไปขาย
บีม อย่ามาพูดจาต่ำๆแบบนี้นะ
ลูกหมู ที่บีมพูดก็ถูกนะ คนอย่างเธอคงไม่มีทางเลือกมากนักหรอก มันอาจจะดีกว่าการเข็นรถขายกล้วยทอดงกงกๆได้เงินวันละไม่กี่บาทก็ได้นะ
ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน ฉันจะขายได้มาก ขายได้น้อย มันก็เรื่องของฉันอีก พวกเธออย่ามายุ่งกับฉันดีกว่า
อวดดี ถ้าวันไหนเธอต้องการความช่วยเหลือก็บอกนะ เพื่อฉันจะมีเศษเงินบริจาคให้
ใช่ใช่ พวกเราก็พร้อมช่วยบริจาคนะ
เฮ้ย ดูดิ หน้ามันเจือดเลยอ่ะ อ่ะ เอามาถุงหนึ่ง ถือซะว่าอุดหนุนเพื่อนเก่าก็แล้วกัน
จะขายไหมจ๊ะ เป็นแม่ค้าก็ต้องแยกแยะเนาะ
นี่นายทำอะไรเนี่ย นั่นมันของกินนะ
ฉันไม่ได้ซื้อไปกินเองซะหน่อย ฉันซื้อไปให้หมามันกิน ถูกใจเลยว่ะปีเตอร์
เอาไปเลย100 ไลค์
คนพวกนี้หยาบยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นเลยนะ แม่ค้าฉันเหมากล้วยทอดหมดเลยจ้ะ
จริงเหรอคะ
จริงจ้า
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ป้าจุ๋ม ป้าจะไปเหมามันทำไมครับ
ก็ฉันอยากจะช่วยเหลือเขา
แล้วนี่ ป้าจะออกไปไหนครับเนี่ย เรายังไม่ได้ตกลงกันเลยนะครับ
ตกลงเรื่องอะไรฉันจะไปธุระ
อ้าวก็เรื่องที่เราคุยกันไว้ไงครับ
อ๋อเรื่องที่แกโทรมาขอยืมเงินฉันเพื่อไปซื้อรถไร้สาระนั่นน่ะเหรอ
ป้า ทำไมพูดกับผมต่อหน้าเพื่อนแบบนี้ล่ะครับ
ฉันละสงสารพ่อแม่แกจริงๆมีลูกโตเป็นกระบือแต่ความคิดกับจิตสำนึกเท่าหางอึ่ง
ป้า
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าป้า ฉันไม่ใช่ญาติเธอแล้วฉันก็ไม่ให้ยืมอะไรทั้งนั้น ส่วนพวกเธอสองคนฉันขอไม่ทำสัญญากู้ให้นะ เพราะได้เห็นธาตุแท้ของพวกเธอแล้วฉันช่วยไม่ลงจริงๆ
เอ้าคุณจุ๋มไงเป็นงั้นล่ะคะ
นั่นสิครับ พวกเราแค่เซลเพื่อนเก่าเองนะครับ
แซวเหรอฉันเห็นพวกเธอว่าแม่หนูคนนี้กันสนุกปากนี่ฉันจะสอนให้เอาบุญนะ ไม่มีอาชีพไหนที่น่ารังเกียจเพราะทุกอาชีพสามารถหาเลี้ยงตัวเองได้อย่างสุจริตในขณะที่พวกเธอทั้งสามคนเอาแต่หวังสบายขอยืมเงินคนอื่นเข้าไปทั่ว เป็นหนี้เป็นสินแต่กลับไม่เจียมตัวคนอย่างพวกเธอต่างหากที่น่ารังเกียจ
คุณป้า
นี่จ้ะแม่ค้าเดี๋ยวฉันกลับมาเอานะไม่ต้องทอน
เออ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าใส่ถุงไว้เลยนะ
ได้ค่ะ
คุณจมครับ
คุณจุ๋มคะเดี๋ยวก่อนค่ะ
คุณป้าครับคุณป้ากลับมาก่อนสิครับ คุณป้าผมสั่งรถมาแล้วนะครับแล้วผมจะเอาเงินที่ไหนจ่าย
เฮ้ยเราจะเอายังไงกันดีอะปีเตอร์
โอ๊ยแล้วฉันจะไปรู้ไหมเล่า โถ่เอ้ยแล้วฉันจะไปยืมเงินใครล่ะทีนี้
เอ้า นี่ทำไมเธอยังไม่กลับ มัวรออะไรอยู่
เออ คุณยังไม่ได้ดูเรซูเม่ฉันเลยนะคะ แล้วอีกอย่างฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
ผมไม่ดูหรอกครับ ตอนนี้ผมได้คนทำตำแหน่งผู้จัดการแล้ว
ได้แล้ว ใครคะ
ฉันเอง
ฉันชื่อลูกหมู เป็นแฟนของคุณปีเตอร์ จบไหม
ฉันถามมาเถอะ คุณคัดเลือกจากอะไรเหรอคะ
โอ้ย นี่อย่าถามมากได้ไหม ผมก็คัดเลือกจากความพอใจของผม และอีกอย่าง ผมก็สะดวกแบบนี้ ไป ออกไปได้แล้วไป ไปกันเถอะที่รัก เราไปเตรียมตัวรับตำแหน่งใหม่ของคุณกันดีกว่า
ไปค่ะ
ครับคุณแม่ ผมรู้แล้วครับโธ่แฟนนะครับ ไม่ใช่ผักที่ตลาดที่จะได้หากันง่ายๆ ครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ
ทำไมโชคชะตาไม่เข้าข้างเราบ้างนะ เรียนจบมายังหางานทำไม่ได้เลย สังคมสมัยนี้ไม่มีเส้นสายคงเข้าทำงานยากจริงๆสินะ แล้วฉันจะไปบอกพ่อกับแม่ยังไงดีเนี่ย
นี่เธอ มานั่งข้ามครัวอะไรตรงนี้เนี่ย
ฉันแค่นั่งแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ คนกำลังเศร้า สมัครงานเขาก็ไม่รับเพราะเส้นไม่ใหญ่พอ
มาสมัครงานงั้นเหรอ ใช่บริษัท LKT หรือเปล่า
ก็ใช่นะสิ
ฉันเป็นประธานที่บริษัทนี้ แล้วตอนนี้ก็มีตำแหน่งพิเศษให้เธอสมัคร สนใจไหมล่ะ
ตำแหน่งพิเศษ
ฉันจะนับ1 ถึง 3 1 2
สนใจค่ะ สนใจค่ะ ฉันสมัครตำแหน่งอะไรก็ได้ค่ะ ขอแค่มีงานทำก่อนก็พอ
ดี งั้นเริ่มงานวันนี้เลย
มีงานทำแล้วยี่บีม
สวัสดีครับคุณแม่ นี่คุณ สวัสดีแม่ผมสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
หนูชื่อบีมค่ะ
อ๋อหนูบีมหนูนี่หน้าตาน่ารักจังเลยฉันละถูกชะตาจริงๆ
อ๋อขอบคุณค่ะ สรุปคุณจะให้ฉันทำตำแหน่งอะไร บอกฉันหน่อยสิ
ตาเดียว คนนี้น่ะเหรอที่บอกแม่ไว้
ใช่ครับคุณแม่ คนนี้แหละครับ แฟนผม
แฟน
ใช่ ทำไมต้องตกใจขนาดนั้นล่ะคุณ
ดีลูกดี แม่ตายตาหลับแล้ว
ครับคุณแม่
เออคือว่า
คือว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำนะครับ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ไปเร็วสิคุณ อยากเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมไปเป็นเพื่อน
คุณเดี๋ยวก่อนสิคุณ
เฮ้อลูกชายฉันมีแฟนกับเขาสักที หาเลิกแต่งงานดีกว่า
นี่คุณ นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
เรื่องแค่นี้เอง คุณไม่เห็นต้องโวยวายเลย คุณก็แค่เล่นตามๆน้ำไป ให้แม่ผมเชื่อก็แค่นั้นแหละ
แต่ฉันมาสมัครงานนะ ไม่ได้มาสมัครเป็นแฟนคุณ
นี่ก็งานไง หรือคุณไม่อยากได้งาน จะยกเลิกก็ได้นะ
อืม ยกเลิก
แต่เงินค่าจ้างที่ตกลงกันไว้ ก็ถือว่าโมฆะ แถมจะไม่มีโอกาสได้ทำงานที่นี่อีก ทุกตำแหน่ง
โหคุณ เกินไปปะ
เอาไง จะช่วยหรือไม่ช่วย
ช่วยก็ได้
เป็นไรหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไร
จะไม่เป็นไรได้ยังไง ล้มแรงขนาดนั้น มาผมดูให้
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่เป็นไรไง
อย่าดื้อนะ ดูแลดีขนาดนี้หายากนะเนี่ย หรือคุณจะสมัครเป็นแฟนผมจริงๆเลยก็ได้นะ ผมไม่ติด
พูดอะไรของคุณเนี่ย เงียบไปเลย
ยินดีกับตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่ด้วยนะคะคุณลูกหมู
ขอบคุณนะคะท่านรอง ลูกหมูก็ไม่คิดว่าจะได้ตำแหน่งนี้เหมือนกันค่ะ
คุณลูกหมูนี่ถ่อมตัวจริงๆเลยนะคะ ถ้าคุณไม่มีความสามารถ คุณปีเตอร์ก็คงไม่เลือกคุณมาเป็นผู้จัดการใช่ไหมคะ
เออ <laughs> ใช่ครับท่านรอง คุณลูกหมูโปรไฟล์ดีมากเลยนะครับ พอผมเห็นโปรไฟล์ดีขนาดนี้แล้ว <laughs> ผมก็เลยต้องรีบรับไว้นะครับ
อ๋อจ้า
อ้าว สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีค่ะ นี่เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เออคือ
อ๋อ นี่หนูบีมจ้า แฟนตาเดียวเพิ่งพามาเปิดตัววันแรกน่ะ
แฟนเหรอครับ ผู้หญิงคนนี้นี่เลยครับ นี่ท่านประธานโดนมันหลอกหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะ หนูเห็นด้วย แมนนี่ต้องใช้มารยามาหลอกท่านประธานแน่ๆเลยค่ะ
พวกคุณจะพูดอะไร กรุณาให้เกียรติผมด้วยนะครับ
นั่นสิคะ คุณปีเตอร์ คุณเป็นถึงเลขาทำไมพูดจาใส่ร้ายหนูบีมเขาแบบนี้
ท่านรองครับ แม่นี่จะเป็นแฟนท่านประธานได้ยังไงครับ ในเมื่อตอนบ่ายมันยังมาขอสมัครงานตำแหน่งผู้จัดการอยู่เลยครับ
ฮะ เรื่องจริงเหรอก็เดียว
จริงค่ะ ลูกหมูเป็นพยานได้
หนูบีม หนูไปสมัครอย่างที่เขาพูดจริงๆเหรอ
เออ จริงค่ะ
นี่มันอะไรกันตาเดียว สร้างเรื่องหลอกแม่งั้นเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณแม่ บีมเป็นแฟนผมจริงๆครับ
อย่าไปเชื่อนะคะท่านรอง ถ้าเป็นแฟนท่านประธานจริง จะมาสมัครตำแหน่งผู้จัดการทำไมคะ
ใช่ครับท่านรอง
พวกคุณอยากรู้มากใช่ไหมครับ จริงๆแล้ว ผมให้บีมปลอมตัวเข้ามาสมัครงาน เพื่อตรวจดูความซื่อสัตย์ของเลขาผม
ปลอมตัว
ใช่ครับ และสิ่งที่ได้รู้คือ คุณปีเตอร์ ใช้เส้นสายรับแฟนตัวเองเข้าทำงาน โดยไม่พิจารณาคนอื่นๆ มันสมควรแล้วเหรอครับ
ท่านประธานครับ คือผมอธิบายเรื่องนี้ได้นะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นครับ คุณแม่ครับ ผมคงเก็บเลขาคนโปรดของคุณแม่ไว้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีคุณสมบัติของการเป็นนายคนเอาซะเลย
แม่ก็แล้วแต่ลูกเลยลูก เสียแรงจริงๆที่ฉันแต่งตั้งให้คุณเป็นเลขาคุณปีเตอร์
คุณแล้วฉันจะโดนไล่ออกไหมเนี่ย
ท่านประธานครับอย่าไล่พวกเราออกเลยนะครับ แฟนผมเพิ่งได้งานเองนะครับ
เชิญครับ ผมจะอยู่กับครอบครัว
แต่ว่า
ผมบอกว่าเชิญ
เฮ้ยปีเตอร์รอฉันด้วยสิปีเตอร์
เอาล่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องงานแต่งงานกันดีกว่าลูก เดือนหน้าเลยไหมแม่อยากอุ้มหลานละ
เออ
คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะครับ
ไม่ยงไม่เย็นมาแล้วแต่งเลยลูก
ผมต้องถามความสมัครใจของบีมก่อนสิครับคุณแม่
ไงจ๊ะหนูบีมแต่งงานกับลูกชายแม่เลยนะ
เออ ก็ได้ค่ะท่านรอง
คุณพูดจริงเหรอ
จริงค่ะ แต่ว่า เราเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานเองนะคะ
โอ้ยค่อยๆเรียนรู้ศึกษากันไป เดี๋ยวก็รู้จักกันดีเองแหละลูก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน